รัสเซียซึ่งเป็นประเทศแกนหลักของอดีตสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่ใช่มิตรแท้ของชาติตะวันตกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ต้องจับมือกันในอดีตเนี่ยก็เพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างต้องพึ่งกันและกันในการกำจัดนาซี ทีนี้หลังเสร็จกิจเนี่ยนะคะสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้อยากจะเป็นพันธมิตรต่อ แต่ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับระบอบคอมมิวนิสต์ แล้วก็ทำสำเร็จค่ะ จนกระทั่งสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นนักวิชาการบางคนเขาถึงไม่แปลกใจกับท่าทีของรัสเซียที่มีต่อยุโรปตะวันตกในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายชาติกำลังฉลองวันแห่งชัยชนะ หรือที่เรียกว่า Victory in Europe Day กันค่ะ วันจริงก็คือวันที่ แปด พฤษภา ซึ่งเป็นวันที่มีการประกาศว่าเยอรมนีเนี่ยยอมลงนามตราสารยอมจำนนในฝรั่งเศสแล้ว ฝั่งยุโรปตะวันตกนี่ก็จะเฉลิมฉลองการมีเสรีภาพ ประชาธิปไตย แล้วก็การสิ้นสุดของนาซี เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะเป็นไปแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยนะคะ โดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยนอกจากจะมีพิธีทางการแล้วเนี่ยนะคะ มีการเดินขบวนพาเหรด มีอะไรอะไรหลายอย่างเนี่ย คนทั่วไปเขาก็จะมาจัด street party ค่ะ เอาอาหารมานั่งกินกันบนถนนที่ปิดไม่ให้รถผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูในรัสเซียเนี่ย การฉลองจะต่างออกไปค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่จัดเลยนะคะ รัสเซียจะจัดวันที่ เก้า พฤษภา สหภาพโซเวียตเนี่ยไปจัดให้เยอรมนีลงนามยอมจำนนอีกครั้งในกรุงเบอร์ลิน ที่สหภาพโซเวียตยึดไว้ได้ในตอนนั้นไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าคนรัสเซียและชาติสหภาพโซเวียตอื่นๆเนี่ยตายไปถึง ยี่สิบสี่ ล้านคน จากจำนวนทหารและก็พลเรือนชาติพันธมิตรที่ตายไป ห้าสิบเอ็ด ล้านคนในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าวลาดิเมียร์ปูตินก็มักจะใช้โอกาสวันแห่งชัยชนะนี่แหละค่ะ เป็นเวทีแสดงแสนยานุภาพทางทหาร แล้วก็เน้นย้ำว่ารัสเซียเนี่ยคือผู้ปราบนาซี แต่ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องจำนวนคนที่ตายไปสักเท่าไหร่ค่ะ